่องตัดสติกเกอร์ทีเน็ตไม่ใช่ว่าจะตัดแต่สติกเกอร์ได้อย่างเดียวฟังก์ชันหลากหลายทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงจึงไม่แปลกเลยที่ยอดขายจะสูงติดอันดับหนึ่งของโลกมันทำอะไรได้หลายอย่างอีกตั้งมากมายจนคุณต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวตัดสติกเกอร์ฉลากสินค้าโลโก้ต่างๆตัดเฟรกกร,รมยี่รีติดเสือ้อ สติกเกอร์ติดรถแต่งรถงานป้ายต่างๆงานเพ้นงานฉลุกระจกกัดลายแกะสลักต่างๆและลอื่นๆอีกมากมายเครื่องตัดติกเกอร์ทีเนตคุณสมบัติคุ้มค่าเกินราคาได้คัดงานเนีย้ยมาร์กเล็งกล้องด้วยกล้อง C C D แม่นยำที่สุดตัดคมด้วยใบมีด35องศาตัดยาวได้อย่างต่อนเนื่องไม่มีจำกัด ไม่ต้องมานั่งเฝ้าของแถมครบคันจัดส่งถึงที่ติดตั้งให้พร้อมสอนใช้งานโดยทีมงานมืออาชีพจากเรา